กินลูกชิ้นไหม ไปซื้อลูกชิ้นกันมา น้องแกเลือกเลย เอาแบบไหน เดี๋ยว พี่เกรซน้องแกนขออนุญาตไปซื้อลูกชิ้นกินก่อนนะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันต่อเลยนะคะ
เทียนกันนะคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เอาคนละอัน น้องแกน พี่เกรซให้ไอด้วย
อันนี้ของไอก็ได้ ของน้องแกนเป็นอันเล็ก
นี่ไงคนละอันกัน เอาสวยๆชาติหน้าเราจะได้เกิดมาสวยเหมือนดิแบบนี้อีก
อันนี้สวยไหม
สวยแล้วค่ะ สวยมากเลย ป้าย มีดอกไม้แล้วธูปเทียนด้วยค่ะ
มันมีเทียนด้วย
สามอันค่ะ คนละสาม เทียนหนึ่งด้าม โอเค
เอาไฟก่อนแม่
ใช่ค่ะ จุด จุดตรงนี้ก่อนค่ะ จุดธูป
นี่
ใช่ค่ะ จุดทีเดียวสามดอก เอารวมกัน โอเค ของพี่ มันจะติดพร้อมกันใช่ไหม ไหน โอเค ต้องให้ติดทั้งสามอัน จุดใหม่ค่ะ จุดใหม่ค่ะ ของน้องแกน สะบัดค่ะ สะบัด
เอาเลย
แรงๆค่ะ
ต่อได้ไหม
สะบัดแรงๆ ฟึบ ทีนี้เลย เออ
โอ้
โอเค ไปไหว้พระกัน เดี๋ยวรอคิวก่อนนะคะ
พี่เกรซน้องแกรนก็ไหว้พระขอพรกันนะคะ ไหว้พระขอพรกันเสร็จแล้วก็เอาธูปไปปักกันนะคะ
เออ ปักใกล้ๆตรงนี้
เทียนออกใกล้ๆปะ
ไม่ต้องค่ะ ไปวางไว้ตรงนี้ไหนท่างั้น
ปักเทียนหน่อย
ปักธูปเสร็จแล้วก็มาจุดเทียนแล้วก็ปักเทียนกันจ้า
ตะเกียงไปใส่
ไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปใส่น้ำมันตะเกียงกันนะคะ
คนละอันกันนะคะ น้องแกนเอาที่มันมีอะลูก
เติมก็ได้
ก็คือพระพุทธรูปพระพุทธเจ้า
นี่ไง อันนี้เขาเติมไว้แล้ว
มีขนาดหลวงพ่อโสธร
มันจะมันมาก
องค์ที่สองนับจากซ้ายมือเรียกหลวงพ่อเป็นพระประธานประจำวัดไร่ขิง
ใช่ค่ะเขาเรียกอ่า
รูปที่สามที่ยืนอุ้มบาตรนั่นคือหลวงพ่อวัดแหลม
ใส่อันละนิดอันละนิดนะคะ
รูปที่สี่ก็คือหลวงพ่อพุทธชินราช จากนั้นก็ได้ปิดทอง
อุ๊ย
หลวงปู่หลวงปู่ทวด สมเด็จพุทธาจารย์โตหลวงพ่อเงินหลวงพ่อคล้าย หลวงพ่อสมหวัง
ใส่น้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหลอมเทียน
ตามลูกทางบนพระในศาล
นี่นะคะก็เป็น
กันนะคะ
ไปพักผ่อนชมวิวให้อิ่มสายตา
หล่อเทียนหลอมใจ อันนี้นะคะ
วันจันทร์
นี้
ขึ้นมาบนศาลา
เกิดวันอะไร
วันจันทร์อันนี้ไหนวัน
หน้าโบสถ์แห่งนี้
อ๋อน้องแกนวันศุกร์อันนี้
ศุกร์
มาร่วมกันทำบุญ
ค่ะ นี่ของน้าไอซ์อันนี้
ตักบาตรพระประจำวันเกิด
ทุกคนแกะสลักได้สวยมาก
ไหนคะหันมาอะไรนะคะ
ทำบุญหนุนชีวิตอุทิศให้กับเทวดาประจำวันเกิด
แกะได้สวยมากอ่ะ สวย
สวยใช่ไหมของน้องแกนสวยไหม
มาหล่อเทียนพรรษา
สวยมาก
นี่ไงของน้าไอซ์เหมือน
ซึ่งเป็นเทียนรูป
ไม่กล้าหย่อน
กัน
ประจำ
อ่ะ
ของเราสาม
พระ
กลัว
คน
ประจำวันเกิด
เคยหย่อนแล้วน้ำมันจะฉูด
เราไม่ได้ถวายเทียนทั้งต้นแต่เรามาร่วมกันเขียนชื่อในแว่นเทียนได้นะ
มันหย่อนไม่ถึงไม่มันหย่อนแล้วมัน
เทียนประจำวันเกิดนะ
เขียนชื่อของเราแล้วก็วันเดือนปีเกิดจำได้กันใช่ไหมคะ
ใส่ตามกำลังวันนะ ใครเกิดวันอาทิตย์ก็ใส่ตามกำลังวันหก
เขียนข้างหลังเทียนก็ได้ค่ะ
ใครเกิดแต่อย่าให้น้อยกว่านั้นเกิดได้ตามกำลังวันของตัวเอง
ค่ะพี่เก๊กกับน้องแกนกำลังเขียนชื่อแล้วก็
ใครเกิดพฤหัสก็ใส่ตามกำลังวันใส่เก้าว่าเราเกิดวันไหน
วันเกิดของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะหลอมเทียนกันนะคะโอเคค่ะ ไปหยอดกันค่ะ
ดวงไม่ผ่องเคราะห์ไม่
อันนี้อันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกถูกต้องแล้วค่ะ
ดีราศีก็เศร้าหมอง
มาเลยค่ะ
หน้าตาไม่ผ่องใสการงานไม่
เพราะว่าเราไม่ออกหยอดเลย
นี่นะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ
ก้าวหน้าการค้าก็ไม่ก้าวไกล ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด
จ้า
มาวัดสมหวังวันนี้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ที่โลงศพ
นะคะ ก็จะหลอมเป็นน้ำแบบนี้นะคะ
เขียนชื่อนามสกุลใส่แผ่นกระดาษ
เป็นน้ำไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำเพราะว่ามันโดนความร้อน
แล้วมาหยอดในโลงศพพร้อมปัจจัยพร้อมพร้อมด้วยเงิน
แล้วก็มันจะเป็นน้ำ
เดี๋ยวเราไปปักทองกัน
ใส่เงินด้วยนะลูกตามศรัทธา
เดี๋ยวเราไปแปะทองนี้กันนะคะ
หยาดทรัพย์เพื่อรับบุญกัน
แปะทองเลยได้เลยค่ะ แปะตรงไหนก็ได้ค่ะ แปะเป็นไหม
เมื่อค้าขายมันก็ต้องมีทุน
โอเค แปะเลยค่ะ
ได้ทุนกัน
ดึงอ่ะ
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่ลงไปในช่องวันเกิดในหีบศพ
ดึงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โลงนี้เป็นเดือนเคราะห์ปีเคราะห์นาทีเคราะห์ชั่วโมง
พี่เกติดนะคะ
เมื่อเขียนชื่อใส่ลงไปในโลงสะเดาะเคราะห์ จะใส่เงินร้อยเงินน้อยเงินเท่าไหร่แล้วแต่กำลังเรา
นี่ค่ะ
ค่ะ
ลูกหลานมาวัดสมหวัง
ติดได้เลยค่ะ เอาค่ะ
ทำบุญไม่ต้องหนักใจ
ติดทุกองค์เลยนะคะ
นะทำบุญไม่ต้องหนักใจอย่าให้เดือดร้อนใจในการทำบุญที่วัดสมหวังของ และก็หยุดรับศีลจากหลวงปู่ จากนั้นหลวงปู่จะนำถวาย เอาเริ่มหนึ่งสองสามอรหังสัมมา
ไปค่ะ น้องแกนเอาสีอะไรคะ น้องแกนเอาพี่เกดเอาพานเงิน น้องแกนพานทองเนาะ
เอาหัวกลางทอง
โอเค แล้วก็ไปหยอดในบาตรนั้นให้ครบทุกอัน หมดแล้วนะคะ หมดแล้วใช่ไหม ของน้องแกนยังเยอะไหม น้องแกน
ไม่เยอะแล้วบางอันก็ใส่ไปสองอันหลงนะ
อ๋อ โอเค แอนกำลังเขียนชื่อนามสกุลเพื่อที่จะทำบุญให้มีแต่ เคราะห์ดีนะคะ ใส่ลงไปในนี้ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ ขอให้สอบได้ที่หนึ่งด้วย เอาไปหยอดกันค่ะ ใส่ตรงไหนอ่ะ ใส่ตามวันเกิดค่ะ
มันใส่ไม่ได้
ใส่ได้ไหม มาเดี๋ยวนายใส่ให้เอามา ไปไหว้พระ ศิวะกัน เอาค่ะ เดี๋ยวเอาเอาพาน เอาพานนี้คนละอันกันนะคะหรือยังคะ มาค่ะ ชนพี่เขาแล้ว ไปค่ะ เอาไปตรงนู้นเลยค่ะเลยค่ะ
ว้ายกลัวมันตกค่ะ
ไม่ตกค่ะ แล้วก็หนูก็อธิษฐานนะคะ ไหว้ก็ได้พี่แกนกำลังไหว้พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาหนูไปถวายให้องค์พระพิฆเนศนะคะ เทพแห่งความสมหวังนะคะ ตอนนี้พี่เกรซน้องแกนก็กำลังสักการะ องค์แม่ปาราวตีนะคะ กับองค์พ่อศิวะมหาเทพนะคะ นี่ค่ะ เอาคล้องพวงมาลัยตรงนี้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็คล้องฝั่งนั้นหนึ่งอันใช่ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยที่เป็นมือถือไว้ตรงกลางถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ จ้า ค่ะ โอเค น้องแกนก็มาแขวนแขวนพวงมาลัยฝั่งนี้อันนึงค่ะ โอเค
ก็กำลังไปขายไปกระซิบข้างหูหนูนะคะ เพราะว่าเกกระซิบไม่ถึงค่ะ ไหน กระซิบว่าอะไรเอ่ยทุกคนรู้ไหมคะ
ก็เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
เอ้ย ต้องไปเขียนให้นั่นมั่ง
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเราเหนื่อยกันมากเลยนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนด้วย โอเค บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ